เพชรน้ำฝน ตีเข้ามา ตีเข้ามาแล้วตีก็ต้องแยก
นะมีดีอยู่มีดีอยู่
หรือว่าดีกรีคู่เอกหญิงนะผู้ใหญ่สิงห์นะเอกชายผ่านไปแล้ว อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่ไกลออกอาวุธไม่ถึง เอาให้เต็มที่กองเชียร์รอเชียร์อยู่นะ เพชรน้ำฝนกับกนกเพชร ทีมงานกองเชียร์เรารอลุ้นอยู่ที่มุม ติดบัง ยังไม่ชัดเจน หมดยกที่หนึ่ง
จากสุรินทร์นะครับนี่กนกเพชรนี่
เอายกที่สองแล้วชิงหกพันนะ เอกหญิงเอกหญิง เอาออกได้ต้องออกทำได้ต้องทำได้ เพชรน้ำฝนกับกนกเพชร เอาทีขวามา เพชรน้ำฝนกับ ล็อกแล้วขวาเอาตีได้ไหม กนกเพชรตีมาก่อนเลยเอา
นี่เห็นเขาแล้วเห็นเขาแล้ว
ขวางแล้วขวางแล้วตี
มาดูลีลาการเด้งตี น้ำเงินว่าไง
เอากนกเพชรตีเข้าขวา หวังขึ้นบนหลังเขนตีได้ไหมเอาเพชรน้ำฝนตีขวาไปทีนึง
นี่
เด้งตีขวาเพชรน้ำฝน เอาซ้ายมาเด้งตีขวาทีนึง
เด้งคืนบ้าง
ดันไปติดที่สามเหลี่ยมอ้าวแยกแยกแยก
อ่า
เอาละเริ่มมีในออกมาโชว์มาสู้แล้ว
บอกแล้วการไม่ดีแต่นี่มีดีที่เขา อ่ะ
เอา
เป็นกนกเพชรขยับเข้าหาบ้างเพชรน้ำฝนเตะไกล กนกเพชรจดจดจ้องจ้อง รูปร่างหน้าตาใกล้เคียงนะครับคู่นี้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ
เรียกว่าคู่ขี้สูสีครับรูปร่างปาดหัวตัวเท่าเอาคนละแข้งต่อยขวาทีนึง
กนกเพชรว่าไงกนกเพชรมีดีที่เขา
ขึ้นบนขวางแล้วตีด้วยเข่าขวามา เพชรน้ำฝนตีเข่าขวา
ว่าไง
เอาแทงซ้าย
ขวางได้แล้วแทง
โต้คืนมาทีนึง
ความแข็งแกร่ง ไหวไหม
อ้าวหมดยกที่สองหมดยกที่สองเอา
อ่ายกที่สามครึ่งทางแล้วไอ้หนู เป็นกระดกเพชรขยับเข้าหามั่ง
ยกสามแล้วนะอย่าใจเย็นนะ ชิงหกพัน
พี่เลี้ยงสั่งน้ำเงินเดิน
โอ้แม่ เตะตัดล่างไปสองทีเอาเอาทีคืนเหมือนกัน
เพชรน้ำเพชรน้ำฝนยืนจังหวะ รอจังหวะนะครับนี่ ฝั่งน้ำเงินนี่
กระดกเพชรถีบขวามาเอาไปขวาจับใน ขวางขวางแล้วเอาสับด้วยศอกมาทีนึง
เอาน้ำเงินจับในได้
ได้ตีมา
โดนขวาง
กระดกเพชรตีเข้าขวาโต้คืนมาเหมือนกัน เป็นน้ำฝนเอาแยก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 
พี่เลี้ยงสั่งเดินเร็วนะครับฝั่งน้ำเงินพี่เลี้ยงสั่งเดินเร็ว เพชรน้ำฝนยืนนิ่งๆวางแข้งซ้าย ต่างคน
เอา
เบียดแย่ง
ตี
เบียดดัน น้ำเงินมีตีที่เข่า
ขวางขึ้นบน เพชรน้ำฝนตีกระดกเพชรก็โต้คืน
อ่ายังมีลุ้นยังมีลุ้น เสียงตะโกนบอกว่าเร็ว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 นะครับบอกกระตุ้นพี่น้ำเงินเดิน ฝั่งแดงนิ่ง ลูกมวยสวย ตามสไตล์ศิษย์หม้อน้ำอลงกรณ์มวยไทย วืดไป วืดคืน ใกล้ใกล้ใกล้ๆหนูใกล้ๆ เดินตีได้ไหม ฮะ เพชรน้ำฝนไม่ถอยแล้วเดินหน้าออกแข้งขวาแข้งซ้าย แลกนะครับเข่ากันอยู่ตอนนี้ ทางฝั่งเพชรน้ำฝนนี่ไม่ถอยแล้วเดินพยายามไม่โดนถีบ เบียด แย่ง หาจับได้เปรียบใครจะได้เปรียบ แม่เพชรน้ำฝนเด้งทีทีนึง อ่า ฝั่งน้ำเงินก็ให้กระดกเพชรเดิน เพชรน้ำฝนขวาง ยังตีไม่ได้ แลกเขาใน เพชรน้ำฝนเดินไม่ยอมหนีเหมือนกันปักหลักแรกสู้ ออกแข้งขวาที่หน้าขาเตะซ้ายซ้ายสองที กระดกเพชรว่าไง ไม่จับใปั้มตีได้ไหม เพชรสายฝน ออกแข้งฟันศอกไม่โดน เอาเสียงเฮเจียวจ้าวมาแล้ว เพชรน้ำฝนเด้งคืน จบยกที่สี่ ฝั่งแดงออกมาคุมเกมแล้วตอนนี้ ฝั่งน้ำเงินก็ยังสู้นะครับพยายามเดินปั้ม ออกแข้งซ้ายวืด เตะขวาโดนหมัดด้วย นะเสียงเชียร์ยังรอ เอาแล้วเอาแล้วนะครับราคาเจียวเจ้าขึ้นมาอีกแล้ว แลกกันอยู่ ฝ่ายแดงชำเลืองมองพี่เลี้ยง ฝั่งน้ำเงินก็ยังขยับเข้าหาจบยกที่ห้านะครับยกสุดท้ายก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่นะครับ ดูที่กรรมการนะครับท่านที่สอง แล้วหันไปที่ฝั่งแดงนะครับ เพชรน้ำฝนรอพอสกอีหลำนะครับ เพชรน้ำฝนสิทธิ์พ่อน้ำ เพชรน้ำฝนอลงกรมวยไทยคว้าชัย